ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ มิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลระบุว่ากาเบรียล มาร์ติเนลลี่หัวหอกดาวรุ่งของทีมจำเป็นต้องจัดการวิธีการรับมือยามไม่ถูกส่งลงสนามให้ดีกว่านี้ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ มีข่าวลือเปิดเผยว่ากองหน้าวัย 20 ปีกำลังพิจารณาอนาคตของตัวเองกับต้นสังกัด หลังไม่รับโอกาสลงเล่นเท่าที่ควร อาร์เตต้าได้ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ของแข้งรายนี้ เขาต้องการเวลา เขามีความมุ่งมั่นและก็ร้อนรนใจมาก ซึ่งบางครั้งมันอาจจะไปปิดกั้นพัฒนาการของเขาด้วย บางครั้งเขาไม่เข้าใจการตัดสินใจของผม แต่เหตุผลเดียวที่ผมทำแบบนั้นก็เพื่อช่วยเขา เพื่อที่ว่าเวลาที่เขามีโอกาสจะสปรินต์เขาก็ทำแบบนั้นได้ และเวลาที่เขาล้มเหลวเขาก็จะลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้ง ผมต้องการร่วมงานกับเขาไปยาวๆ ไม่ใช่ทำงานด้วยกันแป๊บเดียว ตอนนี้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมแล้ว มีบางอย่างที่จำเป็นต้องดีกว่านี้ และหนึ่งในนั้นคือการจัดการเวลาที่เขาไม่ได้ลงเล่น คุณจำเป็นต้องรู้วิธีการยอมรับความทุกข์เวลาที่ต้องอยู่บนม้านั่งสำรอง คุณต้องพร้อมที่จะกล้ำกลืนทุกอย่าง ทั้งอีโก้ ความเดือดดาล และความมุ่งมั่นที่จะได้ลงสนาม แอนดี้โกสไตน์เชื่อว่าปิแอร์-เอเมอริค โอบาเมยอง กองหน้าตัวเก่งของอาร์เซนอล ทีมดังในพรีเมียร์ลีก จะเป็นหนึ่งในเป้าหมายการเสริมทัพของนิวคาสเซิลหลังได้เจ้าของใหม่ ตามรายงานจากทอล์กสปอร์ต หลังการเข้าเทคโอเวอร์ของกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบีย มีการคาดการณ์ว่าทีมสาลิกาดง จะทุ่มเงินมหาศาลในการเสริมทัพครั้งใหญ่ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ ซึ่งทางกูรูของทอล์กสปอร์ตคาดการณ์ว่าจะมีนักเตะชื่อดังของพรีเมียร์ลีกหลายคนที่อยู่ในข่ายตกเป็นเป้าหมาย รวมทั้งยอดดาวยิงของเดอะกันเนอร์สด้วย โอบาเมยองเคยมีข่าวเรื่องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยมีบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ของลาลิก้าที่ให้ความสนใจ ซึ่งโกสไตน์มองว่ามีความเป็นไปได้ที่ในตลาดซื้อขายหลังปิดฤดูร้อนรอบหน้า ที่เจ้าตัวอาจจะตกเป็นเป้าของเดอะแม็กพายได้ เจมส์ วอร์ดพราวเป็นนักเตะที่พวกเขาจะซื้อไปร่วมทีมด้วย ผมคิดว่าปิแอร์-เอเมอริค โอบาเมยองอาจจะเป็นอีกคนที่พวกเขาสนใจ มันจะไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์เลยถ้าหากว่าเขาย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ กูรูทอล์กสปอร์ตกล่าว เดอะซันรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลกำลังพิจารณาที่ดึงตัวอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ปีกลิเวอร์พูลวัย 28 ปีเคยค้าแข่งกับทีมปืนใหญ่ยาวนานถึง 6 ฤดูกาลก่อนที่จะย้ายไปเล่นกับทีมหงส์แดงในปี 2017 ด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์ และตอนนี้เขากำลังชั่งน้ำหนักในการกลับไปร่วมงานกับมิเกล อาร์เตต้าในช่วงตลาดเปิดรอบ 2 เดือนมกราคม แชมเบอร์เลนผิดหวังกับการขาดโอกาสในการลงเล่น นับตั้งแต่ที่เจอร์เกนคล็อปพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์เมื่อ 2 ปีก่อน เขาได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าจนพลาดลงเล่น 4 เดือนแรกของซีซั่นก่อน และได้ลงเล่นตัวจริงให้ลิเวอร์พูลเพียงแค่ 4 เกมเท่านั้น เขารู้สึกว่าต้องการมองหาโอกาสใหม่ แม้ว่าจะเหลือสัญญากับทีมหงส์แดงจนถึงปี 2023 อาร์เซนอลสนใจที่จะยืมตัวนักเตะมาใช้งาน 6 เดือน และอาจจะพ่วงออปชั่นในการซื้อขาดหลังจบฤดูกาลซึ่งแชมเบอร์เลนกับอาร์เตต้าก็คุ้นเคยกันดี ทั้งคู่เคยเล่นด้วยกันและพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ FA ครับในปี 2014 และ 2015 อารอน แรมซี่กองกลางยูเวนตุสตกเป็นข่าวว่าได้เปลี่ยนความคิดพร้อมที่จะย้ายออกจากทีมแล้ว โดยมีนิวคาสเซิล เอเวอร์ตัน และคริสตัลพาเลสที่ให้ความสนใจ มิดฟิลด์รายนี้เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีรายได้มากที่สุดในถิ่นอาริอันสเตเดียม โดยรับค่าในราว 7 ล้านยูโรต่อฤดูกาล ที่ผ่านมาฟอร์มของแรมซี่ก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไร ขณะที่เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในตูรินไปกับการต่อสู้กับอาการบาดเจ็บ ความคิดเห็นในสัปดาห์นี้จากแคมป์ทีมชาติเวลส์ เจ้าตัวกล่าวว่าโค้ชฟิตเนสที่มาลายรู้วิธีดึงสิ่งที่ดีที่สุดจากเขามากกว่าเทรนเนอร์อีก ซึ่งนั่นอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายของเขากับสโมสร ยูเว่พยายามขายแรมซี่มาตลอด 6 เดือนที่ผ่านมา และก็มีความตั้งใจอีกครั้งในเดือนมกราคม ตามรายงานจากเกาโชเมกาโตเปิดเผยว่าอดีตกองกลางของอาร์เซนอลไม่มุ่งมั่นที่จะปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดอีกต่อไป และตอนนี้ก็อาจจะเปิดใจสำหรับการกลับคืนเวทีพรีเมียร์ลีกได้ นิวคาสเซิลกลายเป็นทีมที่มีภาษีดีขึ้นมาหลังการเทคโอเวอร์ ขณะที่ทอฟฟี่และพาเลสก็เคยติดต่อเข้ามาแล้วในช่วงซัมเมอร์ ช่องมูซัมป้าเอเย่นของอิบราฮิมซองการเร่กองกลางสังกัด PSV ไฮโฟเฟนเปิดเผยว่าอาร์เซนอลมีข้อมูลนักเตะในการดูแลของเขานานถึง 300 หน้า ก่อนตัดสินใจเซ็นโทมัสปาเต้ร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์ปีก่อน ปืนใหญ่พยายามเสริมแกร่งให้กับทีมอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่มิเกล อาร์เตต้าเข้ามารับตำแหน่งกุนซือ โดยเน้นการคว้านักเตะอายุน้อยเข้ามาร่วมทัพ ยอดทีมจากลอนดอนคว้าตัวปาเต้มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์ปีก่อน ซึ่งกลายเป็นตัวหลักในแดนกลางของพวกเขา แม้มีการบาดเจ็บรบกวนอยู่ก็ตาม อย่างไรก็ดีมีรายงานว่าพวกเขามองซองกาเร่ซึ่งตอนนั้นอยู่กับตูลูสเป็นหนึ่งในตัวเลือกด้วยเช่นกัน ก่อนที่แข้งรายนี้จะย้ายไปอยู่กับยอดทีมแดนกังหันในซัมเมอร์เดียวกัน มูซัมป้าเปิดเผยว่าอาร์เซนอลมีรายงานเกี่ยวกับแข้งวัย 23 ที่หนาถึง 300 หน้า ก่อนตัดสินใจคว้าตัวปาเต้มาร่วมทัพในที่สุด ที่ตูลูสเขาได้รับความสนใจจากหลายทีม เขากล่าวกับเดอะเทเลกราฟ พวกเขาเข้ามาตามธรรมชาติ ผมได้รับคำเชิญจากอาร์เซนอล ที่นั่นพวกเขามีบทวิเคราะห์และข้อมูลการเล่นของเขาที่หนาถึง 300 หน้า แต่โทมัสปาเต้เป็นตัวเลือกแรกของพวกเขา ผมคิดว่าเขาคงเลือกพรีเมียร์ลีก แต่เขาก็ชอบ PSV ด้วย เขาถามว่า พ่อผมควรเลือกอะไรดี เขาต้องการเล่นฟุตบอลและจะไม่ไปพรีเมียร์ลีก ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม PSV เล่นในระดับสูงอยู่เสมอ แถมยังได้เล่นในแชมเปี้ยนลีกหรือยูโรปาลีกด้วย เขาจะพัฒนาฝีเท้าของตัวเองได้ ขายเก่งสำรวจทีมพรีเมียร์ลีกที่ยังมีเจ้าของเป็นคนอังกฤษ ในที่สุดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ตกอยู่ในกำมือของกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบีย แรกทีเดียวเชื่อกันว่าดีลนี้ไม่น่าจะมีวันเกิดขึ้นได้หลังราชวงศ์จากตะวันออกกลาง เคยติดต่อขอซื้อสาลิกาดงมาก่อน แต่ถูกพรีเมียร์ลีกสั่งห้าม เนื่องจากประเทศเศรษฐีน้ำมันมีปัญหากับบีนสปอร์ตในเรื่องลิขสิทธิ์การแพร่ภาพฟุตบอล จนในที่สุดหลังจากผ่านไป 18 เดือน คู่พิพาทก็ยุติปัญหากันได้ เดอะแม็กพายจึงได้รับไฟเขียวให้เปลี่ยนเจ้าของจากไมค์แอชลีย์มาเป็น Public Investment Fund หรือ PIF อย่างที่เป็นข่าว อย่างไรก็ดีซาอุดิอาระเบียไม่วายถูกโจมตีอย่างหนักว่ามีปัญหาละเมิดสิทธิมนุษยชน และส่งผลให้ทั้ง 19 สโมสรในพรีเมียร์ลีกลุกฮือต่อต้านการเทคโอเวอร์ครั้งประวัติศาสตร์นี้ แต่ก็นั่นแหละไม่มีใครฟังเสียงนกเสียงกาอยู่แล้ว และเงินซื้อได้ทุกอย่างในโลก เดอะแม็กพายจึงกลายเป็นอีกสโมสรในลีกสูงสุดของอังกฤษที่ตกเป็นสมบัติของเศรษฐีต่างชาติ โดยเหตุที่ลีกเมืองผู้ดีเปิดกว้างให้คนนอกสามารถซื้อสโมสรไปบริหารได้ มันจึงเหมือนเป็นแฟชั่นไปแล้วที่เจ้าสัวยุคปัจจุบัน ต่างพร้อมเจียดขนหน้าแข้งแลกกับความมีหน้ามีตาเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น โดยอาศัยฟุตบอลอังกฤษช่วยโปรโมท หาไม่แล้วในวันนี้เราคงไม่รู้จักตระกูลเกลเซอร์จากอเมริกา เจ้าของทีมแมนยูไนเต็ดหรือแม้กระทั่งโรมันอับบราโมวิช เจ้าสัวชาวรัสเซีย ซึ่งเทเงินสร้างความสำเร็จให้เชลซี กระโดดขึ้นมาเป็นยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอยู่ในเวลานี้ นอกจากนี้ระยะหลังเศรษฐีจากเมืองจีน ก็เน้นซื้อกิจการฟุตบอลของยุโรปไปเป็นกรรมสิทธิ์เช่นกัน แม้จะตระหนักดีว่าจำเป็นต้องใช้เงินลงทุนสูง หากนึกหวังเนรมิตให้สโมสรทะยานไปสู่ตำแหน่งแชมป์ ไม่เพียงเท่านั้นมหาเศรษฐีจากแดนสยามกลุ่มหนึ่งก็เดินตามเส้นทางนี้ด้วย โดยเฉพาะตระกูลศรีวัฒนประภา ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าของสโมสรที่แฟนบอลรักมากที่สุดในลีกอังกฤษ จากการทุ่มเทพาทีมเลสเตอร์ซิตี้สร้างชื่อในเวทีใหญ่ได้อย่างน่ายกนิ้วให้ แต่จะน่าแปลกใจอะไรที่ทีมลูกหนังอังกฤษตกเป็นเป้าหมายของนักธุรกิจที่รวยล้นฟ้า ในเมื่อมันเป็นลีกลูกหนังที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก เรียกคนดูได้มากถึงหลักพันล้านชีวิตจากจำนวน 188 ประเทศ แต่นอกจากจะตกอยู่ในกำมือของเศรษฐีต่างแดนแล้ว ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็เป็นแหล่งรวมตัวของนักเตะต่างชาติ ที่ย้ายมาโกยเงินปอนด์กันอย่างเป็นล่ำเป็นสันเช่นกัน กระทั่งมีการตีแผ่สถิติตัวเลขออกมาว่าเหลือนักเตะเจ้าของประเทศได้ลงสนามเพียงแค่หยิบมือเดียว 36.1% เท่านั้น กระนั้นก็ดีลีกโปรตุเกสก็ประสบปัญหาในทำนองเดียวกัน เนื่องจากนักเตะเลือดฝอยทองมีส่วนเกี่ยวข้องกับฟุตบอลลีกในแผ่นดินเกิดเพียงน้อยนิด โดยทั้งสองลีกนี้มีอัตราดังกล่าวต่ำที่สุดในบรรดา 6 ลีกชั้นนำของทวีป อย่างเซเรียอามีตัวเลขในจุดนี้อยู่ที่ 39.3% ขณะที่บุนเดสลีกาถือครองตัวเลข 45.2% ส่วนลีกเอิงและลาลิก้ามีสัดส่วนอยู่ที่ 47%และ 58.3% ตามลำดับ ต่อปัญหาการบุกรุกเข้ามาของนักเตะต่างชาติ ลีกอังกฤษเพียรพยายามที่จะแก้ไขปัญหาด้วยการตั้งกฎนักเตะท้องถิ่นขึ้นมาบังคับใช้ในพรีเมียร์ลีก โดยกำหนดให้แต่ละทีมมีพ่อค้าแข้งที่ต้อง train อยู่ในเมืองผู้ดี อย่างน้อย 12 ชีวิต ถูกใส่ชื่อรวมเอาไว้ในบรรดา 25 ขุนพลที่ต้องขึ้นทะเบียนในแต่ละซีซั่น แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นสักเท่าไหร่ ไม่เพียงเท่านั้น ทีมลูกหนังของพรีเมียร์ลีกยังคลาคล่ำไปด้วยกุนซือจากต่างแดนเช่นกัน เหลือแค่ 4 จาก 20 สโมสรเท่านั้นที่ยังว่าจ้างกุนซือชาวอังกฤษ แต่ไม่มีเลยสักทีมในกลุ่ม top six ที่ใช้บริการผู้จัดการทีมในประเทศ ถึงตรงนี้หลายคนคงอยากรู้ว่าหลังการเทคโอเวอร์นิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะยังเหลือทีมในพรีเมียร์ลีกอีกกี่ทีมที่มีเจ้าของเป็นชาวอังกฤษ คำตอบคือ 5 ทีมเท่านั้น และที่แน่ๆก่อนที่สาลิกาดงจะกลายมาเป็นข่าวพาดหัวแมนซิตี้อีกทีมในความดูแลของกลุ่มทุนจากอาหรับเช่นกัน ที่ถือครองสถานะสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองผู้ดี อย่างไรเสีย รวมแล้วเป็นนักธุรกิจชาวอเมริกาที่จับจองทีมฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกไปบริหารมากที่สุด จะเหลือไว้ก็แค่สเปอร์ทีมเดียวในกลุ่มบิ๊กซิกที่ยังตกเป็นมรดกของอิงลิชชนอย่างแท้จริง สำหรับสโมสรที่มีเจ้าของเป็นชาวอเมริกาประกอบไปด้วยอาร์เซนอล เบิร์นลีย์ ลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ด ขณะที่แอสตันวิลล่าตกอยู่ในความครอบครองของชาวอเมริกัน และอียิปต์ในอัตราส่วน 50-50 เท่ากัน จะมีก็แต่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเท่านั้นที่นักธุรกิจสัญชาติแยงกี้ได้ถือหุ้นเพียงน้อยนิด เนื่องจากหุ้นส่วนใหญ่ 90% อยู่ในกำมือของเจ้าของประเทศ นอกนั้นอีกหลายๆทีมต่างก็มีเจ้าของเป็นชาวต่างชาติจากหลายๆชาติอาทิเอเวอร์ตันจากอิหร่าน เซาท์แฮมป์ตันจากจีน วูฟจากจีน เลสเตอร์จากไทย วัตฟอร์ดจากอิตาลี และลีดจากอิตาลี และสำหรับเชลซีต้องยอมรับว่าเสี่ยหมีเป็นผู้บุกเบิกการเทคโอเวอร์สโมสรฟุตบอลอังกฤษสำหรับชาวต่างชาติ เพราะนับจากนั้นเทรนด์ที่ว่านี้ก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณ แต่นอกจากสิงห์บลูและแมนซิตี้ก็ได้เม็ดเงินของกลุ่มทุนจาก UAE พาทีมก้าวขึ้นสู่ความยิ่งใหญ่ทว่านับจากนี้ไปทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นคู่แข่งแย่งชิงเค้กก้อนโตในเวทีเดียวกันนี้ด้วยหรือไม่ แล้วลีกยักษ์ใหญ่อื่นๆในยุโรปล่ะบุนเดสลีกาลีกเมืองเบียร์มีกฎที่เข้มงวดเป็นแม่แบบที่ดีต่อการทำให้ลีกเติบโตอย่างมั่นคงและมีสภาพทางการเงินที่สมเหตุสมผล มันเป็นเพราะพวกเขาออกแบบกฎเอาไว้ว่าหุ้นจำนวน 51% จะต้องตกอยู่กับแฟนบอลเพื่อป้องกันไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งถือครองหุ้นก้อนโต ลีกเอิง ขยันขายทีมให้กับชาวต่างชาติไม่ต่างอะไรกับพรีเมียร์ลีกสักเท่าไหร่ ดังจะเห็นว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงก็มีสถานภาพเฉกเช่นแมนซิตี้และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งตกเป็นสมบัติของเจ้าสัวอาหรับไปแล้ว สำหรับทีมอื่นๆในลีกเมืองน้ำหอมที่มีชาวต่างชาติเป็นเจ้าของได้แก่บอกโดสจากอเมริกา มาร์เซย์จากอเมริกา ลิวจากลักเซมเบิร์ก นิสจาก UK โมนาโกจากรัสเซียและนิสจากโปแลนด์ ลาลิกาเป็นอีกลีกที่คับคั่งไปด้วยเจ้าของสโมสรต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นเอลเช่จากอาร์เจนตินา เอสปันยอนจากจีน กรานาดาจากจีน บาเลนเซียจากสิงคโปร์ มาโยกาจากอเมริกา เซเรียอาส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวอเมริกันที่ถือครองความเป็นเจ้าของสโมสรในเมืองมักกะโรนีมากที่สุด ทั้งเจนัว ฟิออเรนตินา มิลาน สเปเซีย โรมา และเวเนเซีย ขณะที่โบโลญญากับอินเตอร์ก็ถูกเจ้าสัวชาวแคนาดาและจีนเทคโอเวอร์ไปแล้ว ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ